มาต่อกันที่สถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนนะครับ เตรียมผลักดันงานคราฟต์จากภูมิปัญญาไทยก้าวสู่เวทีโลก ในงานที่ใช้ชื่อว่า Craft Bangkok 2024 ช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ ตั้งเป้ามีเม็ดเงินสะพัดตลอดงานกว่า 150 ล้านบาทครับ คุณพันวิลาศแพรพ่วงรักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทยหรือว่าSACIT บอกว่ารัฐบาลมุ่งเน้นส่งเสริมและสร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ผลิตภัณฑ์ศิลปะหัตถกรรมไทยนะครับ รวมถึงส่งเสริมภาพลักษณ์ของสินค้าให้ทันสมัย และมีความเป็นสากลมากขึ้น โดยมอบหมายให้SACITสร้างความเข้มแข็งให้แก่งานหัตถกรรมไทย ผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางงานศิลปะหัตถกรรมในระดับอาเซียน ผ่านการจัดงานที่ใช้ชื่อว่า Craft Bangkok ซึ่งตลอดระยะเวลา 6 ปีที่จัดงาน ก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ระบบเศรษฐกิจไทยกว่า 600 ล้านบาท สำหรับปีนี้นะครับกำหนดจัดงาน Craft Bangkok 2024 ระหว่างวันที่ 24 ถึง 28 สิงหาคมนี้ ที่ศูนย์นิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา ภายใต้แนวคิด Sustainable Art and Craft เน้นการเชื่อมโยงธรรมชาติและนวัตกรรมอย่างยั่งยืน ต่อยอดเอกลักษณ์จากภูมิปัญญาท้องถิ่นไทยสู่เวทีโลก ทั้งสินค้าแฮนด์เมดหรือสินค้าคราฟต์ดีไซน์ทันสมัย มาจัดแสดงและจำหน่ายนะครับ รวมถึงเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้เทคนิคด้านงานศิลปะหัตถกรรม งานอาร์ตจากครูศิลป์ของแผ่นดิน ครูช่างศิลปะหัตถกรรม และทายาทช่างศิลปะหัตถกรรม รวมถึงมีศิลปินจากต่างประเทศนะครับนำผลงานมาจัดแสดงด้วย คาดว่าตลอดการจัดงานจะมีเม็ดเงินสะพัดกว่า 150 ล้านบาทครับ